สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในประเด็นที่เอ่อมันใกล้ตัวเราทุกคนจริง ๆ นะครับ คือเรื่องชีวิตมีความตายเป็นที่สุด
ค่ะ เป็นสัจธรรมที่เลี่ยงไม่ได้เลยนะคะ
ใช่ครับ เราจะลองมองเรื่องนี้จากหลาย ๆ มุมเลย ทั้งปรัชญาจิตวิทยา วัฒนธรรม แล้วก็เอ่อความท้าทายใหม่ ๆ ในยุคดิจิทัลด้วย
อืม ก็น่าสนใจนะคะว่า การที่เราต้องเผชิญหน้ากับความตายเนี่ย นอกจากความกลัวแล้ว มันให้อะไรกับชีวิตเราได้บ้าง
ครับ เป้าหมายก็คืออยากเข้าใจว่าไอการรู้ว่ามีจุดจบเนี่ยมันสร้างความหมายหรือสร้างแรงผลักดันให้เราได้ยังไง
ค่ะ เพราะเหมือนกับว่าวิธีที่เรามองปลายทางนี่แหละ ที่มันกำหนดการเดินทางหรือชีวิตของเราเลยนะคะ
งั้นเราเริ่มจากมุมปรัชญาก่อนเลยนะครับ น่าสนใจมากว่าทั้งฝั่งตะวันออกตะวันตกเนี่ยก็พูดถึงความตายเหมือนกันแต่เอ่อเป้าหมายอาจจะต่างกัน
ใช่ค่ะ อย่างถ้าเป็นพุทธศาสนา ความตายก็ไม่ได้ถูกมองว่าเป็นจุดสิ้นสุดจริง
อ๋อไม่ใช่ end point ซะทีเดียว
ๆ ค่ะ แต่เป็นส่วนหนึ่งของวงจรที่ใหญ่กว่า คือสังสารวัฏการเวียนว่ายตายเกิด
เป้าหมายเลยเป็นการออกจากวงจรนี้คือนิพพานถูกไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ซึ่งหลักมรณานุสติหรือการระลึกถึงความตายเนี่ยก็ไม่ใช่ให้กลัวนะคะ
ครับครับ
แต่เหมือนเป็นเครื่องเตือนใจมากกว่าว่า เออ ชีวิตมันไม่แน่นอนนะ อย่าประมาท เร่งทำความดีเข้าไว้
ใช้ความเข้าใจเรื่องความไม่เที่ยงเป็นแรงผลักดันไปสู่ อิสรภาพจากวงจร
ประมาณนั้นเลยค่ะ
ทีนี้พอลองหันมาดูฝั่งตะวันตกบ้าง อย่างแนวคิดสโตอิก หรืออัตถิภาวนิยม
อ๋อ พวกนี้จะยอมรับเลยว่าชีวิตเรามีแค่ครั้งเดียวจริง ๆ มันจำกัด
ใช่ครับ อย่าง Memento Mori ของสโตอิกที่บอกว่าจงระลึกว่าต้องตายเนี่ย ก็ไม่ใช่ให้เศร้านะครับ
ค่ะ แต่เหมือนกระตุ้นให้ใช้ชีวิตที่มีอยู่อย่างดีที่สุด อย่างมีคุณธรรม มีเหตุผล แล้วก็เอ่อสงบใจยอมรับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้
อืมอืม
ส่วนพวกอัตถิภาวนิยมก็จะเน้นไปอีกแบบ คือเน้นเรื่องอิสรภาพและความรับผิดชอบ
อิสรภาพ
ค่ะ คือพอเรารู้ว่าเวลาเราจำกัดมากๆ เนี่ย มันเหมือนบีบให้เราต้องเป็นคนเลือกและสร้างความหมายให้ชีวิตตัวเองขึ้นมา
อ๋อ คือเราต้องสร้างมันเอง ไม่มีใครกำหนดให้
ใช่ค่ะ ทุกการตัดสินใจมันเลยสำคัญมาก เพราะมันคือการเติมความหมายลงไปในความว่างเปล่า ด้วยตัวเราเอง
โอ้โห ฟังดู เข้มข้นมากเลยนะครับ สรุปคือฝั่งหนึ่งมองความตายเป็นประตูสู่อิสรภาพจากวงจร อีกฝั่งมองเป็นกรอบเวลาที่ทำให้ชีวิตเดี๋ยวนี้มีความหมาย
ค่ะ โดยรวมก็ประมาณนั้นนะคะ
แล้วในทางปฏิบัติล่ะครับ วัฒนธรรมต่างๆ มีวิธีช่วยให้คนรับมือกับความจริงอันหนักอึ้งนี้ยังไงบ้าง
พิธีกรรมความตายค่ะ อันเนี้ยมีบทบาทสำคัญมากๆเลย
ครับ
มันไม่ใช่แค่ประเพณีลอยๆนะคะ แต่มันเป็นเหมือนกลไกทางสังคม ทางจิตวิทยาที่ซับซ้อนมาก
ช่วยยังไงบ้างครับ
ก็อย่างแรกเลยคือมันสร้างระเบียบแบบแผนขึ้นมา ท่ามกลางความรู้สึกสูญเสียที่มันอาจจะวุ่นวายสับสน
อ๋อ ให้พอมีอะไรให้ยึดเหนี่ยว
ใช่ค่ะ แล้วก็เปิดพื้นที่ให้คนในชุมชนได้มารวมตัวกัน แสดงความเสียใจร่วมกัน แล้วก็เอ่อตอกย้ำความเชื่อที่มีต่อชีวิต ความตายหรือโลกหน้า
นึกภาพออกเลย อย่างพิธีศพแบบไทยเรานี่ชัดมาก
ค่ะ ชัดเจนเลยมีการผสมผสานความเชื่อหลากหลายมาก ทั้งความเชื่อดั้งเดิมเรื่องผี พราหมณ์แล้วก็พุทธ
ใช่ครับ สัญลักษณ์ต่างๆ ก็มีความหมาย อย่างการเวียนเมรุสามรอบ
ค่ะ ก็สะท้อนหลักไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตา
หรือการเผาก็คือการชำระล้างคืนสู่ธาตุอะไรแบบนั้น
ถูกต้องค่ะ แล้วก็ยังเชื่อมไปถึงการทำบุญอุทิศส่วนกุศลอีก ซึ่งก็สะท้อนความเชื่อเรื่องกรรมเรื่องภพภูมิหน้า
อืม เหมือนพิธีกรรมมันช่วยทำให้ความเชื่อที่เป็นนามธรรมมากๆ เนี่ย มันจับต้องได้ขึ้นมา
ใช่เลยค่ะ แล้วมันก็ช่วยให้คนที่กำลังเศร้า รู้สึกว่าตัวเองยังพอทำอะไรบางอย่างเพื่อผู้ตายได้ ท่ามกลางความรู้สึกว่าแบบควบคุมอะไรไม่ได้เลย
พอพูดถึงการทำอะไรเพื่อช่วยรับมือความเศร้าเนี่ย มันก็น่าคิดต่อยอดไปถึงยุคนี้แหละนะครับ ยุคดิจิตอล
ค่ะ
เทคโนโลยีมันกำลังเข้ามาช่วยหรือจริง ๆ แล้วมันซ้ำเติมกระบวนการโศกเศร้าเรากันแน่
โอ้โห คำถามนี้สำคัญมากเลยค่ะ เพราะตอนนี้เรากำลังเจอปรากฏการณ์ที่เรียกว่า วิญญาณดิจิทัล หรือ Digital Ghost
วิญญาณดิจิตอล
ค่ะ คือข้อมูลโปรไฟล์โซเชียลมีเดียต่างๆ ที่คนตายทิ้งเอาไว้
อ๋อ พวก Facebook ไอ จี อะไรพวกนี้
ใช่ค่ะ สิ่งเหล่านี้มันส่งผลต่อการโศกเศร้าในแบบที่เราไม่เคยเจอมาก่อนเลย มันทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าการสูญเสียที่คลุมเครือ
Ambiguous loss คลุมเครือยังไงครับ
ก็คือคนที่เรารักจากไปแล้วจริง ๆ แต่ตัวตนดิจิตอลของเขามันยังอยู่ ยังปรากฏให้เราเห็นได้เรื่อย
อืม จริงด้วยครับ บางทีก็มีแจ้งเตือนวันเกิด หรือโพสต์เก่าๆ เด้งขึ้นมา
ๆ ใช่ค่ะ มันเลยทำให้กระบวนการยอมรับความจริง หรือการปิดฉากการสูญเสียจริง ๆ เนี่ย มันทำได้ยากขึ้น เพราะเหมือนเขายังอยู่และไม่อยู่ในเวลาเดียวกัน
แล้วยิ่งตอนนี้มีเทคโนโลยีที่มันเอ่อล้ำไปกว่านั้นอีก อย่างแนวคิดเรื่องความเป็นอมตะดิจิทัล
ค่ะ พวก เอ ไอ หรือที่บางทีเรียกว่า grief bots
ใช่ครับ ที่เขาพยายามจะจำลองบุคลิก หรือแม้กระทั่งวิธีพูดคุยของคนที่จากไปแล้ว
อืม
ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าเราสามารถคุยกับ เอ ไอ ที่เหมือนกับคนที่เรารักซึ่งเสียไปแล้วได้เนี่ย มันจะมันจะช่วยให้เราหายคิดถึง หรือมันจะยิ่งตอกย้ำความจริงว่าเขาไม่อยู่แล้วกันแน่
นั่นล่ะค่ะ คือใจกลางของคำถามเชิงจริยธรรม เชิงปรัชญา ที่ตามมาติดๆเลย
ครับ
ว่าไอสิ่งที่จำลองขึ้นมาเนี่ย มันใช่ตัวตนจริง ๆ ของเขาไหม แล้วมันส่งผลกระทบต่อกระบวนการทำใจยอมรับความตายตามธรรมชาติของเรายังไง
และมันกำลังท้าทายความหมายของคำว่า ที่สุดหรือจุดจบของชีวิตไปเลยหรือเปล่า
ใช่เลยค่ะ มันเหมือนเส้นแบ่งมันพลาดเลือนไปหมด
มันทำให้ผมนึกถึงคำว่ามรดกหรือ legacy เลยนะครับ
ค่ะ
คือแต่เดิมมรดกมันอาจจะเป็นความทรงจำสิ่งของหรือผลงานที่ผู้ตายทิ้งไว้ข้างหลัง เป็นอะไรที่เอ่อ passive หน่อยๆ
ค่ะ เป็นสิ่งที่ถูกทิ้งไว้ให้ระลึกถึง
แต่พอมีเทคโนโลยีแบบนี้เข้ามาเนี่ย มันเหมือนกับว่ามรดกมันอาจจะกลายเป็นสิ่งที่ active ได้ คือยังคงมีปฏิสัมพันธ์ หรือกระทำอะไรบางอย่างต่อไปได้ในโลก
โอ้โห ประเด็นนี้น่าสนใจและซับซ้อนมากค่ะ เพราะ เอ ไอ เหล่านี้อาจจะถูกใช้เพื่อสืบทอดเจตจำนง หรือแม้กระทั่งอุดมการณ์ของผู้ตายต่อไปได้เลยนะคะ
โห ซึ่งผลกระทบต่อสังคมในวงกว้างนี้อาจจะคาดไม่ถึงเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องที่เราต้องจับตาดูกันยาวๆเลย
ฟังดูทั้งหมดแล้วเนี่ย แม้ว่าเทคโนโลยีจะพยายามเข้ามาเปลี่ยน หรือเบลอเส้นแบ่งเรื่องความตายยังไงก็ตาม แต่แก่นที่เราได้ยินจากทุกๆ มุมมองเลยก็คือ
คือการยอมรับความไม่เที่ยง
ใช่ครับ การยอมรับความมีขีดจำกัดของชีวิต เพื่อที่เราจะได้ใช้เวลาที่มีอยู่เนี่ยอย่างมีความหมายที่สุด
จริง ๆ ค่ะ เหมือนภูมิปัญญาจากหลาย ๆ ที่ทั้งตะวันออก ตะวันตก หรือแม้แต่ในวัฒนธรรมต่าง ๆ ก็ดูจะชี้ไปทางเดียวกันนะคะ ว่าการตระหนักถึงสุดท้ายเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องน่าหดหู่เสมอไป
แต่มันเป็นแรงผลักดัน
ค่ะ เป็นแรงผลักดันชั้นดีเลย ให้เราใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า มีความเมตตา แล้วก็ซื่อตรงต่อตัวเอง ต่อสิ่งที่เราเชื่อมั่น
อืม น่าคิดตามมาก ๆ ครับ งั้นสุดท้ายนี้อาจจะต้องทิ้งคำถามชวนคิดไว้หน่อยนะครับ
ค่ะ
ว่าในยุคที่มรดกของเรามันอาจจะไม่ใช่แค่ความทรงจำแล้ว แต่กลายเป็นตัวตนดิจิตอลที่ยังโต้ตอบได้เนี่ย เราอยากให้ตัวตนหลังความตายของเรา มีบทบาทแบบไหน หรือส่งต่ออะไรไปสู่อนาคต
และคำถามที่อาจจะลึกไปกว่านั้นอีกก็คือ แล้วทั้งหมดนี้มันกำลังเปลี่ยนความเข้าใจพื้นฐานของเราต่อความหมายของการมีชีวิตอยู่ และการจากไปอย่างไรบ้างคะ